เนี่ยหนูไปชนตรงนั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาใครเคยเจอปัญหานะครับ แม็ก ซี แซด เหล็ก ซี แซด เหล็กนะครับ ที่ซื้อมาแล้ว มันติดติดนะครับ ลูกมันไม่ไหลลื่นนะครับ ลูกมันไม่ไหลลื่น นะครับ ผมมีวิธีแก้ครับ ผมมีวิธีแก้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ไหลลื่นนะครับ ผมให้ดูใช้กระสุน ซี ซี ไอ มาลองกันเลย นะครับ นะลองบรรจุกันดู นะครับ เดี๋ยวลองบรรจุสิบนัด แล้วเดี๋ยวลองไล่ดูครับ มัน มันจะมีปัญหาในการ ติดขัด ตลอดเวลา นะ ลูกที่เก้า ลูกที่สิบ นะครับ นะครับ จะเจอปัญหาอย่างนี้ เห็นไหมครับ ไม่ขึ้นแล้ว อันนี้ก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ นะ เห็นไหมครับ มันจะไม่ขึ้นอย่างนี้ตลอดเวลา ตลอด นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาแก้กันนะครับ ว่าแก้ยังไง มาดูครับวิธีทำนะครับ ดูวิธีทำกัน เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้มันจะมี เหล็กที่มันมันพับขึ้นมา แล้วมันสามารถมีมันสามารถฉีกออกได้นะครับ เหล็กตัวนี้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ มันเข้ามาด้านในมากเกินไป นะครับ มันเข้ามาด้านในมากเกินไป มันทำให้บีบกับลิ้นแม็กครับ นะครับ มันทำให้บีบกับลิ้นแม็ก นะครับ เพื่อนๆก็ นะครับใช้ นะครับ ใช้ครีมนะครับ ผมใช้ครีมนะครับ บีบออกนะครับ ถ่างออกเล็กน้อยนะครับ ถ่างออกนิดนึง นะครับ ถ่างออกนิดนึงนะครับ ถ่างออกให้มัน ให้มันรู้สึกว่ามัน ลื่นๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู อ่าครับ ทีนี้มาลองดูกัน นะครับ โอ้ รู้สึกป้อนง่ายขึ้นเยอะเลย นะครับ อ่า บรรจุลื่นขึ้นเยอะเลย นะครับ เนี่ย บรรจุลื่นขึ้นเยอะเลยครับ อ่าเจ็ดละ แปด เก้าครับ สิบโอเค อ่ะลองดูนะครับลองดูอันนี้ผมลองดูง่ายๆอ่าเห็นไหมครับลื่นกว่าเดิมเยอะเลยครับลื่นกว่าเดิมเยอะเลยครับ อ่ะครบสิบนะครับตรงนี้นะครับย้ำตรงนี้นะครับ นะครับโอ้ยโทษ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 ย้ำตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ลิ้นตัวนี้ครับ นะครับดันมันออกไปพอดันมันออกไปนิดนึงครับ แค่นิดเดียวนะครับแค่นิดเดียวแล้วก็ลองดูครับ แค่นี้แหละครับเพื่อนๆครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆ มันเป็น สี่ห้าเจ็ด นะครับสี่ห้าเจ็ดสี่ห้า สี่ห้าห้าห้าหนึ่งสองอะไรเงี้ยครับตระกูล แอล อาร์ นะครับมันได้หมดแหละครับสี่ห้าสอง สี่ห้าห้า สี่ห้าเจ็ดใส่ด้วยกันได้หมด ใส่ด้วยกันได้หมด ประมาณนี้ครับผม โอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามดูกันนะครับขอบคุณมากขอบคุณครับ